ส่วนใหญ่เนี่ยคนจะค่อนข้างกลัวอาหารที่แบบไม่สุกใช่ไหมครับแต่เวลาที่เราหมักดองมาในจุดหนึ่งเนี่ยมันก็สามารถทานได้แต่ทีเนี้ยเราอยากเพิ่มความปลอดภัยหน่อยเราก็จะเดินด้านนอกครับให้แบบ
อ่า ครับผม ครับ อ๋อให้มันดูกรอบๆนิดนึง
ให้มันมีความ กรอบด้านนอกแล้วก็มีความแบบ
ครับผม
มีกลิ่นสโมก
อ่า
เหมือนเมนูแรกเลยครับ
ครับผม
แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือทำให้ด้านนอกเนี่ยเขามีสีที่สวยขึ้น
อ่า เดี๋ยวมาลองดูกันนะครับว่าถ้ากริลแล้วกรอบหนังหนักด้านนอกมันจะเป็นยังไงนะฮะ
คือด้านนอกครับเขาจะมีสีที่ไม่เห็นไหมครับเขาจะมีความไม่ไหม้มากขึ้นแค่นั้นเลยครับคือเราต้องการกลิ่นสโมกเข้าไปในตัวเนื้อสัตว์ของเราเพราะว่า
ครับผม
ตัวด้านนอกเนี่ยเขามีเขาเคลือบด้วยตัวน้ำปลาดองมาแล้วอ่า
อืมก็คือดองมาแล้วเรียบร้อยก็มีเวลา
ใช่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 
ครับผม
จริงๆแล้วครับสามารถใช้เป็นปลาเนื้อขาว
ครับ
ที่สามารถทานสดได้เอามาทำเมนูนี้ได้หมดเลยครับไม่จำเป็นต้องใช้เป็นปลาตัวนี้นะครับ
ครับ อ่าเอาตามชอบเลยใช้ได้เลยใช่ไหมครับครับผม
ใช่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 
ตัวตัวปลาฮามาจิเนี่ยครับโดยปกติแล้วตัวเนื้อของเขาเองเนี่ยจะมีรสชาติยังไงนะฮะ
เขาจะมีความแบบมันๆหวานๆหน่อยครับ
อ๋อ
แล้วก็จริงๆทุกวันนี้ก็หาง่ายครับ
ครับผม
ซึ่งเอาจริงๆต้องบอกว่าตั้งแต่จุดเริ่มต้นของตัวผ้าปลาในแบบของจันเนี่ยเขาจะใช้เป็น
ครับ
เป็น ปลาน้ำดอกไม้ อ่าคือ
อืม
คือตัวเนื้อเนี่ยเขาจะมีความแบบหนึบๆหน่อยพอมาลวกแล้วครับกินกับตัวผ้าปลาผ้าปลาที่จันเนี่ยเขาจะมีถั่วตัด
ครับ ครับ อ่ะ
ใส่ถั่วตัดเข้าไปในตัวน้ำจิ้มหรือตัวน้ำคลุกนะครับมันเลยทำให้มีความแบบหวานกลมกล่อม
<laughs> ครับผม ครับผม
แล้วมีความมันๆหน่อย
อืม
อ่าพอเราได้แบบนี้นะครับ
น่าทานมากเลยอ่ะ
จริงๆก็พักเขาไว้แป๊บหนึ่งก็ได้
อ๋อด้านในก็จะมีความเหมือนยังเหมือนกริลแค่ด้านนอกอย่างเงี้ยครับ
ใช่ใช่ใช่
ครับผม
เราก็จะหั่นเตรียมไว้ก่อนนะครับ เนี่ยครับตัวด้านนอกเนี่ยเขาจะสุกด้านในเขาจะยังดิบๆอยู่นะครับ
ครับผม
แต่จะได้กลิ่นแบบสโมก เราก็หั่นไว้ แล้วก็ในส่วนของตัว น้ำจิ้มนะครับ เดี๋ยวเราจะทำให้ดูแบบคร่าวๆ
ครับผม
โอเคตัวปลาเราก็ได้แล้วนะครับเดี๋ยวเราค่อย
โอเคครับ
จัดจานเรียงให้ดูสวยงาม
ได้ครับต่อไปเราไปดูที่น้ำจิ้มกันใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ได้ครับ น้ำจิ้มเนี่ยโดยเอ่อส่วนประกอบหลักเนี่ยคืออะไรนะ
ร้อนร้อน โอเคในส่วนของน้ำจิ้มนะครับ วิธีทำง่ายมาก
ครับผมยังไงครับเชฟ
คือต้องบอกว่าเบสของตัวน้ำยำ
ครับ
น้ำจิ้มหรือ ความเปรี้ยว ในแบบฉบับของที่จันเนี่ย
ครับผม
เขาจะไม่ใช้น้ำมะนาวเลยครับ
ครับ
เขาจะใช้เป็นตัวส้มมะปี๊ดหรือส้มจี๊ด
อ่า
ซึ่งการการที่เราใช้ตัวส้มมะปี๊ดหรือส้มจี๊ดเนี่ย
ครับผม ครับผม
มันจะมีความเปรี้ยวที่แบบเปรี้ยวแบบกลมกล่อมแบบเปรี้ยวไม่กระโดดแต่มีความหอมแบบความหอมส้ม
ครับ ครับ ครับผม
เนี่ยแหละครับมันเป็นเสน่ห์ของทางภาคตะวันจริงๆก็ภาคตะวันออกเนี่ยครับแล้วก็อาจจะมีประเทศเพื่อนบ้านด้วยผมเห็นมาเลใช้แบบใช้ตัวส้มมะปี๊ดเยอะมาก
เป็นเสน่ห์ ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งใช่ไหมครับที่นอกจากมะนาว
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่
เป็นส้มจี๊ด
คือส่วนตัวผมใช้บ่อยมากๆตัวตัวส้มมะปี๊ด อ่ะเราก็จะโขลกครับ ตัวถั่วตัด
ครับผม ตอนนี้เชฟกำลังทำน้ำจิ้มสำหรับปลาฮามาจิอยู่นะครับ
โอเคเราก็จะโขลกพอประมาณนะครับ
ครับผม
แล้วเราก็ในส่วนของน้ำยำเนี่ย ง่ายมาก ตัวน้ำมะปี๊บหนึ่งส่วนน้ำตาลน้ำปลา
ครับผม
ลดหลั่นลงมา
อ่าครับผม
อยู่ที่ว่าชอบเปรี้ยวมากหวานมากหรือเค็มมากแต่ส่วนใหญ่ครับคือเราจะปรุงเบสไว้เท่าๆกันก่อนแล้วสุดท้ายก็อาจจะมาเพิ่มตัวน้ำมะปี๊บเพิ่มขึ้น
ครับ ครับ ค่อยเติม อ่า
นิดหน่อยเพิ่มความเปรี้ยว
ครับผม ครับ
แล้วก็ตัวน้ำตาลเนี่ยเราอาจจะไม่ต้องเยอะมากนะครับเพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยเรามีตัว ถั่วตัดถั่วตัดมันหวานอยู่แล้วครับพอมันหวานมันอยู่แล้วเนี่ยเราก็แค่เติมตัวความเปรี้ยวความเค็มนิดหน่อยเข้าไป
ครับผม
อ่าแล้วเราผสมนะครับ ลักษณะของตัวน้ำที่ได้ก็จะประมาณนี้
อ่าจะออกเป็นสีโทนส้มๆหน่อยใช่ไหมครับ
ใช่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 
ครับผม
ก็จะมีความข้นๆของตัว ถั่วตัดเห็นไหมครับ
ครับผม
อันนี้เราก็จะได้ในส่วนของตัวนี้แล้ว ระหว่างนี้เดี๋ยวเราจะมา ทำตัวยำนะครับ
อ่าได้ครับ
โอเค
ตัวยำเนี่ยสวนส่วนใหญ่จะมีส่วนประกอบของอะไรบ้างนะครับอินกเดียน
จริงๆหลักๆก็จะเป็นพวก ผักชีใบเลื่อยมี
อ่า
ตัวตะไคร้มีหอมแดง
ครับผม อ่า
แล้วก็อาจจะใส่พวกแบบ หัวปลีได้นิดหน่อยครับเพิ่มแบบเพิ่มความกรึบ
หัวพริก ครับผม
แล้วก็อาจจะมีพริกได้ถ้าถ้าชอบเผ็ดนะครับ
ครับ
ไม่เป็นไรครับไม่ได้ได้ได้โอเคหอมแดงครับ
ครับผม
นิดหนึ่งแล้วก็ตัว ผักชีใบเลื่อยนะครับ
ผักชีไปเรื่อยนะครับ
ใส่ลงไปได้เลย แล้วก็ตามด้วยตะไคร้นิดหน่อยครับ
ครับผม
พอหอมหอม
ตอนนี้เชฟกำลังทำยำนะครับ เป็นน้ำยำครับ
ใช่ครับ อ่าแล้วก็พริกเพิ่มความเผ็ดนิดหน่อย
ครับผม
โอเค แล้วก็เราก็จะใส่ตัวหัวปลีนะครับนิดหน่อย
ครับผม
น้ำยำครับ
ครับ
คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ
จะเป็นเมนูพล่าปลาฮามาจินะครับแบบจันทบุรีนะครับ
เป็นเรียกว่าเป็น inspire ครับเพราะถ้าจริงๆแล้วทางทางที่จันเนี่ยเขาจะ
ปลายใช่ไหมครับ
ลวกเนื้อปลาคลุกเข้าไปด้วย
อ่า
แล้วก็จะแยกตัวน้ำจิ้ม
ครับผม
อันนี้จะเป็นแบบของที่นั่นเลยแล้วก็จริงๆภาคตะวันออกก็มีมี
ครับผม
มีหลายหลายที่เหมือนกันครับที่ทำประมาณนี้
อ่า
อ่าอันนี้เราก็จะพักไว้นะครับ
ครับ
เรามาจัดจานกันครับ โอเค สำหรับการจัดจานนะครับเราก็จะเรียงตัวเนื้อปลาก่อนนะครับ
ครับผม เดี๋ยวอีกสักครู่เราจะได้มีการแจกชิมเมนูที่เชฟทำกันนะครับรออีกสักครู่นะฮะ
ด้านบนเนี่ยเราจะวางตัว ตัวผ้าตัวตัวยำของเรานะครับ
อ่าครับผม อืมจะเป็นตัวพล่านะครับที่อยู่บนปลาฮามาจินะครับ
ใช่ ขอน้ำยำ
ใครที่ชอบทานสายยำเดี๋ยวอดใจรออีกนิดนึงนะครับ
ได้ชิมทุกคนนะครับได้ชิมทุกคน โอเคแล้วด้านล่างนะครับเราก็จะวางในส่วนของตัว น้ำยำนะครับ
ตัวน้ำจิ้มน้ำสลัดตรงนี้จะเป็นไม่ได้นำมะนาวมาใช้นะครับแต่เป็นส้มมะปี๊ดนะครับในการปรุง เออเป็นมะปี๊ดแล้วก็มีพวกเอ่อถั่วตัดเนี้ย
เอ่อ มีน้ำมะปี๊ด มีน้ำตาลมะพร้าวแล้วก็น้ำปลาครับผสมรวมกัน ไม่เคี่ยวครับ โอเคประมาณนี้นะครับแล้วเราก็จะ เติมในส่วนของตกแต่งหน่อย แล้วก็อาจจะมีดอกไม้ทานได้นิดหน่อยครับ ประมาณนี้นะครับ พระปลาฮามาจิในแบบของจันทบุรีครับ
ครับผมโอเคครับก็เมนูนี้นะครับเป็นเมนูที่นำเอกลักษณ์ความจัดจ้านของจันทบุรีนะครับมาผสมผสานกับวัตถุดิบที่มีคุณภาพได้อย่างลงตัวมากๆเลยนะครับต่อด้วยเมนูสุดท้ายนะครับก็คือเมนูขนมโบน้ำตาลอ้อยกรุบกรอบของหวานพื้นที่ของหวานพื้นบ้านที่เชฟปิงนะครับจะมารังสรรค์ให้ร่วมความสมัยใหม่ครับ
อืม ใช่ครับคือ